โอเค ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Awake นะครับ และนี่คือ Roblox แมปนี้มีชื่อว่า Doors จำกันได้นะครับว่าเราเคยมาแล้วครั้งหนึ่ง
จัดมาดิ
และก็รู้สึกว่า
เอาบัมบัมมันน่ะ
เราจะไปได้สุดก็แค่
คือรือน่ะ
อุ้ย เดี๋ยวนะ ไปทางนี้ก็ได้อะ เราจะไปได้สุดก็แค่เจ้า เอ่อ เขาเรียกตัวอะไรนะ ชื่อฟิกเกอร์ใช่ไหม ไปได้แค่ฟิกเกอร์แล้วก็ตาย แต่คราวนี้ครับ เรามาเรามีเพื่อนมาด้วยอ่า ไปเรียนรู้มาละ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe YouTube Awake Facebook Page Awake Game รวมถึง TikTok กันด้วยนะครับ อ่า แล้วเราจะอัพทุกวันเลยวันละคลิป โอเค วันนี้เรามีเพื่อนมากี่คนเนี่ย เดี๋ยวดูสิ อย่าบอกว่าเล่นกันสองคนนะ โอ้โห กับหมวกแดงเนี่ยนะ จะรอดไหมเนี่ย เอานะ มีเพื่อนสักคนก็ยังดี ดีกว่าคนเดียว โอเค <laughs> แพ็กหน้าก่อนแพ็กหน้าแพ็กหน้า <laughs> ชมชมหน่อยชมหน่อย อ่ะเตรียมพร้อมไหมหกวิสุดท้าย นับถอยหลังสาม สองหนึ่งไปครับ ไปเลยลุย มาเลยหมวกแดงค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันมาปึ๊บ โอเคมาแล้วจะมาทำไมเดี๋ยวนะจะรอดไหมเนี่ยดูทรง ดูทรงจะรอดไหมเนี่ยมาทางนี้ เอ้ยไปไหนไปไหนเรามาทางนี้โอ้ย หาทางจะภาระละ นี่เรียกว่าพาภาระ พาภาระไปชนะกันเถอะทุกคน <laughs> เดี๋ยวนี่มีอะไรไม่มีอะไร เปิดเกะดูด้วยเผื่อมีอะไรน่าสนใจ ไหนดูสิ ประตูที่สามละ อยากได้ไฟฉายจังเลยอ่ะ อ่า นี่อะไรไม่มีอะไร เป็นแท่นทับกระดาษเฉยๆนะครับ ประตูที่อะไรเนี่ยประตูที่ห้าหากุญแจก่อนแป๊บนึง เจอกุญแจไหม กุญแจอยู่ไหน กุญแจน่าอยู่ในห้อง น่าอยู่ในห้องแหละอ่ะโอเค กุญแจอยู่ตรงไหน กุญแจไหนเนี่ย เดี๋ยว กุญแจมันอยู่ไหนเนี่ยใครมีกุญแจเดี๋ยว งานงอก ห้องที่สี่ ทำไมเราไม่เจอกุญแจ มีกุญแจไหมโอ้ยมีเหรออ้าวโถอยู่ลิ้นชักสุดท้ายนี่เองอยากจะร้องไห้ อุ้ย หกใช่ไหมโอเคไป ไปลุยกันครับ อ่าเดินดูเพื่อนด้วย ประตูที่เจ็ดแล้วโอเคเฮ้ยเจอเทียนโอเค ถือว่ายังดี ก็ยังพอช่วยได้นะครับเทียนประตูที่แปดมา โอเคเพื่อนๆใครที่ชอบนะครับเดี๋ยวจะแปะลิ้งค์แม็ปไว้ให้นะครับแล้วก็เล่นตามมาได้นะครับแล้วก็ใครอยากที่จะคอมเมนต์หรือว่า add เพื่อนกันก็จัดมาสิ
จัดมาดิ
นี่
เอาบัมบัมมันน่ะ
นะ
คือน่ะ
สิบเอ็ดแล้วครับ สิบเอ็ดแล้วจ้า เป้าหมาย final ของเราคือร้อยเลยนะครับ เอามาแล้ว เจ้าลัชมาแล้วเดี๋ยวนะ ออกปุ๊บแยกซ้ายโอเค มาแล้วมาแล้ว ปุ๊บ โป๊ะเชะเขาให้บายแยกซ้ายมานี่ ฮัลโหลเพื่อนไปไหนแล้วอยู่นี่โอเคมานี่แล้ว เจ้าลัดนี่ชิวๆมากบอกเลยว่าชิวๆมากสิบสี่แล้วนะครับ เว้นสิบหกประตูหลอกไม่เอา เราต้องไปสิบห้าครับทุกคน ประตูหลอกมีสัตว์ประหลาดอยู่หลังประตูเสมอ จำสแกร์แน่ๆ อ่ะห้าสิบหกไปนี้โอเค อ่าไปเรื่อยๆนะครับ ห้องแบบนี้เหมือน เหมือนที่เราเจอกับเจ้าซีกเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ฝนตกครับทุกคนสิบเจ็ดละไป ลุยก่อนอุ๊ยเอาละประตูไม่ใช่ประตูดิตู้ล้ม สิบแปดอยู่ตรงนู้นโอเค เดี๋ยวนะ ตรงนี้อะไรอ่ะ สิบเจ็ดไม่ใช่ต้องสิบแปด สิบแปด สิบแปด ทางนี้ นี่ทางนี้นี่ ต้องจำเลขห้องด้วยนะครับสิบเก้าไปลุย ปึ๊บนี่แน่ เฮ้ย นี่แน่นายนายหวัดดีฉันเจอนายนะ อะอะไรอ่ะยี่สิบเหรอโอเค เดี๋ยวไปหา เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วหวัดดี เป่าเทียนอะไรแล้ว ชอบมาเป่าเทียนนี่ไงเจอแล้วกุญแจยี่สิบโอเค เจอแล้วเจอแล้ว อยู่ไหนอะ ห้องที่ยี่สิบนี่ไงเจอแล้วโอเคกดสองปุ๊บ E แจ๋วไปเลย จัดว่าแจ่ม ยี่สิบ อันนี้โกง อันนี้บอกได้เลยว่าเราต้องไปยี่สิบเอ็ดนะครับทุกคนอย่าไปยี่สิบนะ เอาอีกละไฟมืดอีกละ ไอ้เจ้านั่นจะมาเป่าเทียนอะไรอีกไหมไม่ใช่ happy birthday นะบอกให้ อยู่ไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยไปไหนแล้วอะ นี่เหรอ นี่เหรอ ยี่สิบสองโอเคไป ยี่สิบสาม อุ้ยมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาลบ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  ปึ๊บ โอเคไปต่อ นี่ นี่นี่อ้าวตายแล้ว <laughs> อะไรเนี่ย ปัดโธ งานงอกเพื่อนเราตายเรียบร้อยแล้วครับ สู่ขิดติดเทอร์โบห้องยี่สิบห้า ห้องยี่สิบห้าแล้วทุกคน เดี๋ยว ตอนนี้เรายังไปเรื่อยๆยี่สิบหกละ ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่มีอะไร ตรงนี้มีอะไรตู้หนังสือไม่มีอะไร ยี่สิบเจ็ดโอเคตรงนี้มีอะไร เพื่อนเรามองเท่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครอยากจะเล่นตามนะครับหรือว่า เล่นเก่งก็แนะนำกันได้ เฮ้ยอะไรเนี่ยยี่สิบเก้าสิ อุ้ยอะไรเนี่ย มีเจ้าตาปีศาจเกิดขึ้นนะครับตรงกำแพงด้วย ร้องไห้ดีกว่าสามสิบเอาแล้วครับมาแล้ว สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดแล้วนะตอนนี้ ทุกคนมีอะไรไหม อยากได้ของดีเอาแล้วไงเจอแล้ว เจ้านี่มาแล้ว มันจะไม่ได้เกิดแค่ห้องสามสิบหกนะครับ อ๋อ ปึ๊บ ไปแล้วครับตอนนี้ นั่นแหละวิ่ง ไปแล้วครับ วิ่งอย่างเดียวตอนนี้โอ้โห ว้าว ว้าว ว้าวสามสิบเจ็ดแล้วโอเค หวัดดี ฮ่าฮ่า ผ่านจนได้ ในที่สุดเราก็ผ่านเจ้าซีกจนได้เอาละครับตอนนี้ ลุยเดี่ยวอีกแล้ว โอ้โหไม่ง่าย เพื่อนเรามองเท่งไปเรียบร้อยนะครับ อ่ะได้อะไรมาโอ้ไฟฉายของดี อย่างนี้สิที่รอคอย โอเค เก็บตังค์ให้สนุกสนานตอนนี้ ห้องสามสิบเก้าแล้วนะครับ ไปเรื่อยๆดีกว่าทุกคน สี่สิบ สี่สิบแล้วโอ้โห ห้องต่อไปต้องสี่สิบเอ็ดใช่ไหมอ่ะ แล้วเหลือเราคนเดียวด้วยดิ ตายละงานงอก แล้วเราต้องมานั่งหาเนี่ยนะ กุญแจสี่สิบเอ็ด บาบอใหญ่โตเลยทีเดียวตอนนี้ เดี๋ยวทำไงดีอะ หาจากข้างนอกก่อนแล้วกัน เผื่อมันจะซ่อนอยู่ข้างนอกนี่แหละ เฮ้ย สี่สิบหรอ ไหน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 มาสิไหนไหนไหน มาซิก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 เนี่ยไหนไหน ไหน ได้ยินเสียงแปลกๆนะ ไหนอยู่สิ ไหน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  อาจจะลายตาหน่อยนะ เพราะเราต้องหาไอ้เจ้า ตัวที่มันจะทำเรา สี่สิบเอ็ดอยู่นี่โอเค สี่สิบเอ็ดแต่กุญแจหาไม่เจอ ปึ๊บอ้าวแล้วจะหลบทำไมกดผิด กดผิดนิดหน่อยนะฮะนิดหน่อย โอเค สี่สิบเอ็ดมันอยู่ตรงนี้ต่างหากแล้ว เออหากุญแจไม่เจอทุกคน หากุญแจไม่เจอแฮะ อ๋อไม่เจอแฮะ ไม่มีกุญแจอ่ะ อุ้ย ตรงนั้นมีสีฟ้าๆแฮะ หรือว่ากุญแจอ้าวนี่ไงจริงๆมันอยู่ตรงนี้ต่างหากละสี่สิบเอ็ด เดี๋ยว นี่กุญแจเจอละโอเค ห้องสี่สิบเอ็ด กด E ค้างไว้เรียบร้อยไปแล้วครับ โอเคนี่อะไรอ่ะ อุ้ยทองคำ ต่อไปสี่สิบสองนะ ตรงนั้นไปไม่ได้โอเคไปสี่สิบสองครับ อุ้ย ตู้หล่นอีกแล้ว สี่สิบสองต่อไปก็ไปสี่สิบสามนะครับ ไปเลยดีกว่า เอาละกระพริบอีกแล้ว สี่สิบสี่ตรงนู้นโอเค จะมาแล้วใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บนี่แน่ ไม่มีปัญหาโถ ดีด้วยให้เปิดทางให้หาช่องก่อนมันจะมานะครับ หาตำแหน่งห้องก่อนมันจะมาสี่ห้าละ ไม่เป็นไรเก็บไปเรื่อยโถสบายมากสี่สิบหก สี่สิบหกแล้ว สี่สิบเจ็ดลุยไป สี่สิบเจ็ดแล้วไปสี่สิบแปดต่อ สี่สิบแปดเอาแล้วครับ เดี๋ยวใจเย็นปึ๊บนี่ มีไฟฉายอยู่แล้วไฟฉายย่อส่วน สี่สิบเก้า เอาแล้วไง สี่สิบเก้าละนี่ประตูแปลกๆมาละ เจอกับเจ้าฟิกเกอร์ละนี่ไงล่ะครับ งานงอก โอเค ลุยขวาก่อนครับ ค่อยๆค่อยๆสำรวจหนังสือก่อน ฟังให้ดีด้วยนะครับสำรวจหนังสือ มันอยู่ไหน ต้องคอยดูมันด้วยนะ หนังสืออยู่ไหนอะ หนังสือตามชั้นทำไมเราไม่เจอเลยอะ มันอยู่ไหน ต้องคอยดูดีๆนะครับปึ๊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 บหนังสือหนังสือตามชั้น เจ้านี่มันจะมองไม่เห็นนะครับ อ๋อนี่อะไรประตูโอเคซ่อนไว้ได้ เจ้านี่มันจะมองไม่เห็นแต่ว่า มันจะจับเสียงนะครับทุกคน ไม่รู้มันอยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย ต้องหานี่ไงเจอแล้วหนังสือเล่มหนึ่ง เอ็กซ์ เก้า โอเค เอ็กซ์ เก้า เหรอ อุ้ยเดี๋ยวตกใจตกใจปะโถเอ้ยราวบันได เฮ้ยอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นตรงนู้นอยู่ตรงนู้น เอาแล้วครับ <laughs> แกล้งร้องเองแกล้งร้องเองมันซะเลย โอ้ยมีตรงนู้นสบายสบาย มันยังไม่มานะครับมันเคลื่อนที่ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ โอ้ยอยู่ไหนล่ะหนังสือ เอาละครับตอนนี้เดี๋ยวนะ อุ้ย มีเสียงอะไรด้วย มันอยู่ตรงไหนต้องคอยดูนะครับนั่นไงอยู่ตรงนู้น เอาละครับ หาไม่เจอหนังสืออะ เดี๋ยวนะ ล็อกปิก โอเค นี่อะไรเนี่ย โอเคเดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึง ไปหาหนังสือก่อน ต้องค่อยๆก้มนะ ไม่รู้มันอยู่ไหนแล้วเนี่ยอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น หาไม่เจอหาหนังสือไม่เจอ ตอนนี้งานงอกที่หาหนังสือไม่เจอเนี่ยแหละ มันอยู่แถวๆนู้นนะ เฮ้ยหนังสือไปไหนล่ะ ขึ้นได้ไหม ขึ้นไม่ได้ฮะ รู้สึกว่า ปึ๊บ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 ไปนู่นเลย อ่านะ โอ้ยนี่ไงหนังสือเจอแล้ว สี่เหลี่ยม เก้า บุ๋ยสวัสดีครับ สวัสดีครับ แต่สำรวจแถวนี้ก่อนนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล ไปไหนแล้ววะ อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น หาหนังสือกัน หนังสือที่เล่มแปลกๆเหรออันนี้ปะ อ่านี่ไง โอเค เดี๋ยวเราดูก่อน อุ้ยมันมาตรงนี้แล้วทุกคน โอเคสีมันจะ ไม่ค่อยเหมือนอื่นอุ้ยมาทางนี้มา มาทางนี้แล้วมาทางนี้หนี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  อุ้ยไปนู่นแล้วไปนู่นไปนู่นไปนู่น อ่าตอนนี้เดี๋ยวนะขอดูอันสี่ก่อนแป๊บนึง เราต้องเอาอะไรเนี่ย หกเหลี่ยมสี่เหลี่ยม x ตัวกลางคือเก้า โอ้ยยังหาอีกสี่อันเลยอะทุกคน ไม่ง่ายเลยคราวนี้ อยู่ไหนกันล่ะเนี่ย นี่ป่ะ โอเค แป๊บสวัสดีครับอยู่นู่นไงอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น ค่อยๆไปค่อยๆไป โอ้อยู่นู่นอยู่นู่นไม่เป็นไร สบายอยู่ สบายอยู่ ไปหนังสือข้างบนดีกว่า น่าจะมีอยู่หนังสือข้างบนหรือเปล่า ไม่มีสักเล่ม งานงอก ระวังระวังระวัง มันอยู่ตรงนู้นมันอยู่ตรงนู้นทุกคน โอ้โหหาหนังสือไม่เจอครับตอนนี้ ปัญหาคือหาหนังสือไม่เจอครับ มันก็เดินเพ่นพ่านเจีย อยู่ไหนล่ะสิ อุ้ยอยู่ไหนอะ ไม่ใช่จะเอ๋นะ ได้สามเหลี่ยมแล้ว มันอยู่ไหนอะ อยู่นู่นอยู่นู่น มันมาปะ โอเคมันไม่มา อุ๊ยมันมาอยู่นี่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 ค่อยๆค่อยๆ สามเหลี่ยมมันนะครับ เดี๋ยวนะหนังสือมันน่าอยู่ตรงนู้นอีกอันหนึ่งหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน ขอดูสี่ก่อน อันนี้หกเหลี่ยม อ่ะอันแรกหก หกเก้า เดี๋ยวนะ รหัสคือหก หกเก้าเก้าอุ้ยอะไรอะ หกเก้าเก้า โอ้ยโดนจนได้โอ้ยไปไม่รอดเอ้ยอยากจะร้องไห้ คุณถูกฆ่าโดยฟิกเกอร์อีกแล้ว หาไม่เจอครับ โอ้ยหมาตาบอดแต่ประสาทสัมผัสมันเหนือกว่าคุณมากโอเค แค้นใจเจ้าฟิกเกอร์ อ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้า อย่างที่บอกนะครับว่าเราจะต้องผ่านเจ้าฟิกเกอร์มาให้ได้ เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม YouTube Awake แล้วก็ Facebook Page Awake Game รวมถึง TikTok ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิ้งค์แม็ปมาให้ใครเล่นตามก็ มาได้เลยอ่าโอเคประมาณนี้ครับ อ่ะงั้นคลิปนี้ไปก่อนดีกว่านะครับเด็กๆก็ปิดเทอมแล้วเป็นเด็กดีช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ